สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่องกินแซ่บแบบยายนาง ชาแนล คือเก่าค่ะ คือมืดแท้ มื้อนี้พามากินอีหยังเดี๋ยวตกข่าวเดี๋ยวตกข่าวกินมั่งเอามั่งค่ะ เนาะเดี๋ยวตกข่าว เออ ปลากระป๋อง เมนูปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องค่ะยำ เออตกกระเด็นกระดอน นี่ยำปลากระป๋อง ใส่บักนาว เอ้ยเป็นตาแซ่บคักแท้เออ ใส่บักนาว หอมผักชีพริกหั่นพริกซอย กระเทียมเจียกระเทียมซอยเออใส่ลงไปใส่ลงไป อืม โอ้ยย่านตกข่าวก็เลยเอามั่งเห็น เห็นเขากินใน ติ๊กต็อก กันล่ะ เป็นตาแซ่บบาดนี้ โอ้แล้วเฮ็ดกินลองเบิ่งกันนะ โดนๆกินเทื่อนึงเนาะค่ะโดนๆกินเทื่อนึง เออใส่ไป ก็น่ากินเด้บาดนี้ อ่ะ อ่ะมามามาบาดนี้ อืม กินกับข้าว กินกับข้าวสวย ข้าวร้อนๆเลยค่ะเนี่ย อืม หิวๆข้าวมากก็แซ่บอยู่ ใส่กระเทียมใส่ หอมกระเทียมหอม พวก ผักชี ต้นหอมผักชี อืม ยำปลากระป๋อง เดี๋ยวตกข้าวเอากับเขามั่ง <laughs> แซ่บอยู่ มาเด้อมากินกับยายนางเด้อ ยายนางพากินปลากระป๋อง <laughs> ยำปลากระป๋องมันน่ะ อืมแซ่บเด้อเนาะ ผักก็มีแตงมี ผักกาดใบชีใบผักชีใบเลื่อย อืมแซ่บแซ่บ ขออนุญาตจะข้าวนี้เด้อค่ะ <laughs> กล้องมันมีหยังขึ้น แซ่บคัก คุณพ่อสมัยตอนเด็กน้อยก็กินอันนี้ละ เขากับปลาป๋องเนี่ยล่ะไปโรงเรียนเนาะ ว่ามันอาหารชั้นสูงเด้อ สมัยแต่กี้ จะกินปลากระป๋อง ทอดปลาทูจั่งซี้ โอ้อาหารดีสมัยแต่กี้ อาหารอย่างดีเลยสมัยแต่กี้ ซุมื้อก็ดีอยู่ ปลากระป๋องก็มันถูกเด้ซุมื้อนี่ค่ะ ของก็แพงคือกันเด้อ ปลากระป๋องก็แพงคือกัน แล้วแต่เราสิเลือกกินยี่ห้อใด ปลากระป๋องคือสิขายดีเนาะ <laughs> ขายดีคัก ช่วงนี้กำลังฮิตกัน ฮิตกันกินกันทุกช่องเลยเนี่ย อืม บัดสุดท้ายให้มันคักกินพริกกระเทียม หินเตะดังเลย โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บคัก โอ้ยยำปลากระป๋องค่ะ เมนูยอดฮิต กินเมิดแอนแซน โดนบักพริก ขออนุญาตกินน้ำกันเด้อค่ะ อืม แซ่บคักแซ่บแน่ หายใจก่อน เบิดแล้วค่ะ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ ฝากกดติดติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กินแซ่บแบบยายนางในเด้อค่ะ ทั้ง เพจเปิดเพจใหม่ก็ขอติดตามนำอีกจักช่องในเด้อค่ะ กินแซ่บแบบยายนางแฟนเพจคือเก่าล่ะค่ะ ฝากติดตามในเด้อค่ะ